เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมกลับมา Escape นะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของสยามบล็อกเชนนะมีคำมีกล่าวมานะครับผมในตัว flokiinu นะว่ารูปแบบที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการ pump and dump นะครับผมที่คล้ายๆกับ SafeMoon นะ รูปแบบธุรกรรมคล้ายๆกันโมเดลคล้ายๆกันเลยนะครับผมค่าธรรมเนียมก็คล้ายๆกันนะ แล้วก็ทางสื่อเชิงพาณิชย์เนี่ยหัวหน้าสื่อเชิงพาณิชย์ก็ได้ มองว่า แจ้งให้หน่วยงานนะครับผมของทางรัฐบาลนะตรวจสอบนะครับว่าโฆษณาพวกนี้เนี่ย เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับอาจจะมีการแบบหลอกลวงประชาชนนะเผยแพร่นะให้ตรวจสอบโฆษณานะครับผมก็ เป็นข่าวหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ราคาของ flokiinu นะครับผมน่าจะมีปัญหาได้นะครับผมข่าวก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ข่าวที่โจไบเดนนะครับผม ลงนามนะร่างกฎหมายเกี่ยวกับการที่ผู้คน มีเหรียญมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับผมต้องแจ้งในตัวภาษีนะครับเพื่อรายงานภาษีออกมานะครับแล้วก็อาจจะมีการเก็บภาษีในอนาคตนะทำให้แบบกระดาน บิตคอยน์ไอ้กระดานกระดานกระดานเทรดนะครับผมเป็นตัวแดงมันวบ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 นะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนก็เทขายออกนะครับผมบางคนก็รู้สึกกลัวร่างกฎหมายนี้นะก็อาจจะมีปัญหากันบ้างนะครับผม แต่ก็ต้องดูต่อไปในอนาคตนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูส่วนของ ParaSwap นะครับผม มีเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับผมในกระเป๋าที่ได้ AirDrop Token นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น้อยนะน้อยมากๆเลยนะครับผมและก็ บางครั้งใน Swap บางอย่างนะก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับมาดูกันอีกข่าวหนึ่งนะครับผม GuildFi นะร่วมมือกับ Binance นั้นตอน Guild เอ่อฮะ ร่วมมือกับหลายหลายส่วนนะ Bitazza ก็เคยอ่า Bitazza ก็ร่วมมือนะครับผม Bit Bitkub ก็ร่วมมือนะครับอันนี้เป็น NFT แล้วนะก็มาดูว่าสิทธิพิเศษว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีการขาย NFT นะ มานะครับผมแล้วก็ รูปแบบของมันน่าจะเป็นการขาย NFT มากกว่านะครับผมแล้วก็อาจจะมีเกมในอนาคตนะครับที่มาร่วมเล่นได้นะก็ว่าไป ใน Coinbase นะครับผมมีข่าวก็คือ มีการกระจายอำนาจนะครับผมให้กับ กลุ่มลูกค้าผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับบุคคลธรรมดานะครับผมหรือว่าในหลายๆคนหลายๆพันล้านคนนะครับที่จะเข้าถึง DeFi ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็สรุปข่าวเร็วไปนิดนึงนะครับผมถ้าใครฟังไม่ทันก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วมองว่าการลงทุน Bitcoin นี้ อ่ะ ซี เอฟ โอ นะครับผมของ Twitter ก็บอกว่าการลงทุน Bitcoin ในตอนนี้ถือเป็นเรื่องที่ไม่ make sense อย่างมาก เพราะว่าการส่วนหนึ่งที่เขาพูดนะครับคือการความผันผวนของราคานะมันมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับผม และก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมจะมาต่อคลิปหน้านะกับเกม Cardano นะ ผมพูดตรงๆเลยนะเกม Cardano เนี่ย น้อยมากจนเรียกว่าน้อยสุดๆเลยนะครับผม ไม่ใช่เรื่องดีนะสำหรับ Cardano นะครับผมที่จะบอกว่าเหรียญจะเติบโตพุ่งแซงแถลงแทงพวกพวกพวกนะครับผม เหมือนกับ หลายๆเกมนะ ผมมองว่า Cardano ก็ยังเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับเอ่อ Ada นะ ก็เป็นเกมที่ มี ใช้เหรียญ Cardano ในการเล่นนะครับ ผมก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่ น่าดูนะ แต่มันไม่ขึ้นเท่ากับ Axie นะครับผม นั่นก็เป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งหลักๆนะครับของเกม Ada นะครับ ก็ต้องดูกันไปนะครับว่าเมื่อไหร่ Sunday Swap จะเปิดนะครับผม Cardano Swap นะ ก็ต้องรอว่าเขาจะอัปเดตถึงวันไหนนะครับ วันนี้กำลังดูอยู่นะ เขาเขียนในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับผม แต่เรายังไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะของ Sunday Swap นะครับผมก็ติดตามไว้หน่อยก็ดีครับผม Sunday Swap มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะมาแจ้งให้อีกทีนะครับผม เหรียญยังไม่ออกนะอ๋อ มีการทำ ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ วันหนึ่งนะครับผม ให้ดูเนี่ย อืม อ๋อทำกันไปแล้ว ไม่ อันนี้เขาไปโหวตกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมไม่เซ็น ถ้าเราจะ connect ไอ้นี่เราต้องใช้ Nami ในการ connect นะครับ ซึ่ง เราไม่มี Nami ในอีกสี่ชั่วโมงอาจจะมีการรู้ผลนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะในเอ่อ Sunday Swap นะครับผม ก็เราเข้ามาดูกันนะ ตอนนี้ยังไม่มาถึงนะ ผมหวังว่าตอนที่มาถึงน่าจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเหรียญ Ada นะครับผม ถ้าเราจะใช้ Ada นะจำเป็นต้องมี Nami Wallet นะครับผม ก็ติดตั้งได้ผ่าน Chrome ได้นะครับ ไม่ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผม เตรียมไว้สำหรับ Ada ในอนาคตครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอันหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับ การทำไอ้นี่ไม่ยากจนเกินไปนะ คือใครก็ทำได้นะ เดี๋ยวมันทำให้ดูนะครับผม รูปแบบการ จัดการเรื่องพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับผม จริงๆก็ใช้โยโยโยโรยก็ได้นะครับผมโยโรโอยก็ได้นะแต่ก็น้ำนี้ก็ดีเหมือนกันครับผมไม่มีอะไรเสียหายนะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับผมเราจะเอาข่าวคริปโตนะครับผมมาบอกเล่ากันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ จากทั้งสื่อไทยและสื่อเทศนะครับผม ก็มาดูกันนะครับผม มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับรักทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ